อ้าวบรรดาท่านที่มีพระสมเด็จ <laughs> แล้วก็อยากจะรู้ว่าพระสมเด็จผมเก่าไหมอะไรไหมครับมันมีสองช้อยผมบอกหนึ่งก็คือไปให้เซียนดูนะครับตามห้างเขามีเซียนเขามาเปิดแล้วแล้วก็จะมีเซียนมีสองระบบเซียนนี่ก็คือชอบปุ๊บซื้อเลยเขาไม่สนใจเรื่องใบเซอร์ใบประกงประกวดงานประกวดเขาไม่สนเขาตาเขาชอบรุ่นที่เขาเล่นเขาซื้อ เขาซื้อด้วยราคาสูงด้วยนะฮะเพราะเขาต้องการนะครับอันที่สองก็คือเซียนที่มีเครื่องสแกนอ่ามีเป็นเซียนพระเดี๋ยวนี้ขึ้นทำห้างแล้วนะครับมีเซียนรังสิตมีที่หลายที่นะครับขึ้นมาตอนนี้ก็มีมีเครื่องสแกนสแกนแล้วก็ดูว่าพระแท้หรือไม่แท้ด้วยนะครับแล้วก็เช็คให้ด้วยเรียบร้อยนี่เห็นไหมคุณขึ้นไปเลยอย่าไปกังวลไปให้ทำชาวบ้านดูเขาดูไม่เป็นหรอกครับเขาไม่รู้เพราะว่าพระสมเด็จนั้นใครบ้างที่เคยเห็นของจริงบ้างนะครับใครบ้างที่เคยเห็นของจริงบ้างใช่ไหมครับฉะนั้นของจริงเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บถ้าเซียนเขารู้เขาจับปุ๊บเขาพลิกปุ๊บเขารู้เลยอ่าเห็นไหมนะฮะฉะนั้นแต่พระมันมีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือรุ่นยุคต้นที่เขาค้นหาและรุ่นที่เขาเล่นเซียนเขาซื้อแต่อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นยุคกลางยุคปลายที่เราพอมีกันได้นะครับนะฮะเช่นว่าหลวง อย่างสมมติว่าวัดระฆังนะครับสมเด็จบางขุนพรหมแม้แต่หลวงปู่นาคก็ได้เห็นไหมฮะหลวงปู่นาคเนี่ยก็ถือใช้ได้ทีนี้วิธีการไปตรวจสแกนนะครับก็มีหลายที่นะครับมีหลายที่นะครับเนาะแต่ที่ผมพอรู้จักนะครับพอแนะนำนะครับท่านที่ไปก็ได้นะครับเอาพระท่านไปเขาคิดเป็นชั่วโมงหรือคิดเป็นองค์ก็ว่ากันไปแล้วโทรหากันแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือที่บริษัท พี เอส ดี เอ Standard พัทยานะครับ พี เอส ดี เอ Standard พัทยานะครับอันที่สองก็คือของอาจารย์โจ๊กนะครับหรือมูลนิธิพลังบุญอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดนะครับเพราะท่านสามารถเข้าไปเมื่อเช็คได้ตรวจเช็คเรียบร้อยท่านสามารถฝากท่านประกวดได้แล้วประกวดเสร็จมีการประมูลท่านก็สามารถประมูลได้ด้วยแล้วมีในกลุ่มด้วยนะครับคุยกันได้อันนี้เราก็มั่นใจแล้วเฮ้ยเราเก็บมานานพระโอ้ยนี่เราก็ชื่นใจแล้วจริงไหมล่ะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก สอง ห้า หก หกครับนะฮะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า หก ห้า หกครับอ่าอันนี้ก็สามารถไปสอบถามว่าเออเนี่ยจะมาเช็คได้เมื่อไรอะไรเมื่อไหร่นะหรือขึ้นไปตามห้างเดี๋ยวนี้เขาก็มีนะฮะเซียนที่เขาเขาเรียกว่ารับสแกนก็มีนะครับนะพระสมเด็จฉะนั้นมีพระสมเด็จอยู่ในตัวนะครับก็อย่าตกใจนะครับเอาลองดูนะครับอย่างผมคล้องนี่นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ผมก็มั่นใจผมผมเช็คตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับทีนี้การตรวจเช็คเนี่ยพอเขาตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะให้เราทำใบเซอร์หรือหรือไม่ทำก็ได้ครับมีอย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้สมมติว่าสแกนแล้วนะฮะผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วนะนี่ครับแล้วเขาก็จะมีใบนี้มาให้เราด้วยนะครับมีบัตรตัวนี้มาบัตรตัวนี้มาเราสามารถบัตรเนี่ยเราสแกนดูเลยครับว่าพระนี้มีค่าดินเท่าไหร่ผงมวลสารเท่าไหร่นะครับน้ำมันอะไรเท่าไหร่เขาว่าเขาจะเช็คมาให้หมดเลยเนี่ยครับอย่างนี้นะเออนี่นะก็สบายใจใช่ไหมครับฉะนั้นคนที่มีพระอยู่ในบ้านก็อย่าท้อแท้ <laughs> ลองไปตรวจเช็คดูก่อนเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันมีสองอย่างหนึ่งถ้าเราขายอันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับว่าหาคนซื้อแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะแล้วผมก็ไม่ได้รับซื้อพระเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเซียนพระแต่ผมนักสะสมพระเฉยๆอย่าเอาส่งพระมาให้ผมดูนะครับผมไม่รับรู้นะครับแต่บอกให้ไปแล้วคุณไปตรวจเช็คกันเองแต่พระแนะนำเฉยๆชี้เป้าชี้เป้าให้ทีนี้ต่อมานะครับเรื่องของพระเนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็มีใบอย่างเงี้ยนะครับใบแล้วก็มีใบเรียบร้อยแล้วอยากจะไปประกวดก็ได้ไปประมูลกับเขาก็ได้ใช่ไหมครับเพราะเรามั่นใจแล้วเขาตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วจากนะครับผลการตรวจสอบของมูลนิธิ พลังบุญนะครับนะทุกคนไปแล้วนะจากกระผมอาจารย์โรจน์ครับมีอะไรปรึกษาหารือกันนะมีพระสมเด็จอยู่ในคอหรืออยู่ในบ้านทีนี้ก็สบายใจแล้วนะครับมีสองอย่างไปเลือกเอานะครับไปหาเซียนใหญ่เขาซื้อไหมอย่างนี้นะฮะก็ว่ากันไปแต่มาเข้ามาหาตัวสแกนก็ได้มันมีสองช้อยให้เลือกนะครับเนาะไปแล้วครับเราเจอกันในช่วงไลฟ์สดอย่าลืมนะครับผมมีเบอร์โทรศัพท์สวยๆเบอร์หงเบอร์มังกรด้วยและรับดูดวงอาชีพดูฮวงจุ้ยและนะครับที่สำคัญที่สุดใครอยากได้พระเครื่องพอแบ่งปันจากพระสมเด็จมีแบ่งปันกันครับวันนี้สวัสดีครับ